สวัสดีเช้าวันพระค่ะ วันธรรมสวนะถือได้ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติให้เป็นวันที่มีการบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ ฟังเทศน์ ซึ่งเราชาวพุทธศาสนิกชนก็ได้ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณกาลจบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งทางวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ก็ได้จัดให้มีการนิมนต์พระเถระผู้ทรงทำความรู้ขึ้นแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อสืบทอดประเพณีที่ดีงามของเราต่อไป เราไปฟังพระธรรมเทศนากันเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทันโตเสโทมนุสเสสุติ ในมงคลโอกาสแห่งวันธรรมสวนะ และมหาอภิรักขิตสมัยนี้ อาตมาภาพจึงได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสโนวาทประกาศพระสัทธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองสติปัญญา ส่งเสริมเพิ่มพูนศรัทธาปสาทะและวิริยะความภาคเพียร สำหรับที่จะเป็นทิฏฐานุคติแห่งกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ แด่มวลหมู่กัลยาณชนผู้มุ่งสร้างสมกุศลเป็นอุปนิสัย ซึ่งได้เดินทางมาสโมสรกระทำสามัคคีกรรมุโบสถณพระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหารแห่งนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีพระบาลีอนุสาสนีสุภาษิตว่า กถมภูตัสสะเมรตินทิวา วีติปะตันติแปลว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปเรากำลังทำอะไรอยู่ ดังนี้ บาลีบรรหารนี้ให้ถือว่าเป็นธรรมาภินันทนาการที่หนึ่ง ซึ่งสมควรแล้วที่อาตมาภาพจะได้นำมากล่าวอนุโมทนาแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายด้วยอาศัยข้อที่วันนี้ เราได้มายังเวลาให้น้อมล่วงไปวิเศษ ปารภกุศลเหตุอันเป็นมงคลร่วมในสองสมัยกล่าวคือ ข้อที่หนึ่งวันนี้เป็นวันธรรมัสวนะ วันพระขึ้น15ค่ำเดือน9หรือเรียกกันโดยภาษาอังกฤษว่า Holiday แปลว่าวันอันประเสริฐ ที่เราท่านทั้งหลายได้หมายมั่นกันมาสั่งสม บุญกิริยาวัตถุสามประการก็คือ 1 ทาน คือการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และอาจกำหนดได้โดยอุกฤษก็คือการให้อภัยหรือให้โอกาสเป็นต้น 2 ศีลการฝึกฝนกายและวาจาให้ไม่มีโทษ ส่งเสริมกายกรรมและวจีกรรมให้เป็นไปในทางสุจริต 3 ภาวนา การพอกพูนและเจริญอบรมสติปัญญาให้กล้าแกร่ง ในอันที่จะใช้เชือดเฉือนความไม่รู้ อันเป็นเหตุให้ลุ่มหลงจมอยู่ในกิเลสชาติด้วยประการฉะนี้ จึงกล่าวว่าวันนี้เป็นวันมงคลประการที่หนึ่ง และที่ส่งเสริมพอกพูนให้คำรบความเป็นมงคลเกินไปยิ่งกว่านั้น นั่นก็คือนับเป็นวันมหามงคลสมัย ในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงเจริญพระชนมายุ 90 พรรษา จึงกล่าวได้ว่าวันนี้เป็นวันมงคลประการที่สอง ด้วยเหตุแห่งมงคลทั้งสองประการดังที่ได้กล่าวไว้ในเบื้องต้น ได้บรรจบคำรบกันจึงถือว่าเป็นวันอภิสมัย มหามงคลเลิกอันอุดม อันที่จริงการเวลานั้น จะถือว่าเป็นมงคลได้ต้องอาศัยการนับโดยวิธีคำนวณ โดยหลักโหราศาสตร์และดาราศาสตร์สถิติวิธี แต่คนจะเป็นมงคลได้นั้นเป็นได้ทุกการสมัย ข้อนี้ต้องด้วยพระบรมพุทธานุสาสนี ขององค์สมเด็จพระชินสีห์ว่าสุนัขขัตตังสุมังครังสุปปภาตังสุหุทิตัง แปลความว่า ประพฤติชอบเวลาใดเวลานั้นย่อมชื่อว่าเลิกดี มงคลดีเช้าดีรุ่งอรุณดี ด้วยพุทโธวาทนี้ ความดีนั้นจึงเป็นของควรคู่แก่ทุกการสมัย และเป็นอันที่จะไม่ควรให้ล่วงเลยไปด้วยความประมาทต่อการเวลา ดังพระบาลีว่า ยังจาปีสีเตอทวาปิอุนเห วาตาตะเป ทังสริงทังสสิริงสเปจะ ขุดทังปิปาสังอภิพุญญสัพพัง รตินทิวังโยสตตังนิยุตโต กาลาคตัญจะนหาเปติอัตถัง โสเมมนาโปนิวิเสวตัมหิ แปลเป็นความเป็นภาษาไทยว่า คนใดไม่ว่าจะหนาวหรือร้อน มีลมแดด เหลือบยุงก็ไม่หวั่นไหว ทนหิวทนกระหายได้ทั้งวันได้ทั้งนั้น ทำงานต่อเนื่องไปไม่ขาด ทั้งคืนวัน สิ่งที่เป็นประโยชน์มาถึงตามกาลก็ไม่ปล่อยให้สูญเสียไป คนนั้นย่อมเป็นที่ชอบใจของสิริโชค สิริโชคจะพักพิงอยู่กับเขา หิโยติหิยติโปโสปเรติปริหายติ คนที่ผลัดวันประกันพรุ่ง ย่อมเสื่อม ยิ่งผลัดวันเมื่อลืนก็ยิ่งเสื่อมดังนี้ ความดีนี่เองเป็นตาสัญลักษณ์ของคนที่ยังกาลเวลาให้ล่วงไปเช่นนี้โดยวิเศษ ดังกล่าวไว้ข้างต้นนั้นว่า ผู้ยังกาลให้น้อมล่วงไปโดยวิเศษ กล่าวคือไม่ให้น้อมล่วงไปโดยเปล่าเป็นที่วาโมฆะหรือวันนั้นว่างเปล่า ที่ตรงกันข้ามกับโมฆะนั้นได้แก่สาระ สาระนี่เองคือแก่นของคน คนที่มีแก่นท่านเรียกว่ามนุษย์ประเสริฐ ชาวโลกทั้งหลายมั่นหมายว่า มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐตามหลักพระพุทธศาสนา ที่กล่าวอาศัยพระพุทธศาสนาเช่นนั้นก็ชอบแล้ว แต่ชอบไม่ครบความ หากจะให้ชอบด้วยครบความด้วย ต้องกล่าวต่อไปอีกด้วยว่าประเสริฐเพราะอะไรดังนี้ ต้องยกธรรมะมาประดับไว้ให้ครบกระบวนความ ด้วยพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นปฐมบทว่า ทันโตเสโถมนุสเสสุ หมายถึงในบรรดาหมู่มนุษย์ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐ เมื่อถือเอาตามความที่ปรากฏในพุทโธวิหารนี้ จะประจักษ์ได้โดยแจ้งว่า ผู้ที่ฝึกตนแล้วเท่านั้นจึงจะประเสริฐ ไม่ได้ประเสริฐตามหลักชีวะทั่วไป เพราะตามหลักชีวะแล้วชีวิตินทรีย์หรือสัตว์ทั้งหลาย ย่อมยังชีพให้เป็นไปด้วยอำนาจแห่งสัญชาตญาณ กล่าวคือการหาอาหารการสืบพันธุ์ การหวาดกลัวต่อเพศภัยอันจะมาถึงและการหลับนอน แต่เป็นไปต่างกันของมนุษย์กับสัตว์ทั่วไป ที่ทำให้มนุษย์วิเศษขึ้นไปกว่าสัญชาตญาณ นั่นก็คือปัญญาญาณ ปัญญามีประโยชน์ทั้งในทางโลกิยะและโลกุตระ ดังคำโบราณที่กล่าวไว้ว่า มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน ชนทั่วแดนใช้ปัญญาหาทรัพย์สิน ให้ปัญญานำพาหาทำกิน มีทรัพย์สินใช้ปัญญารักษามัน มีปัญหาใช้ปัญญาหาทางแก้ จะย่ำแย่ปัญหาใหญ่ใจหุนหัน ปัญหามีปัญญามาหาฉับพลัน คิดแก้ทันด้วยปัญญาปัญหาจร ปัญญานั้นเป็นหนึ่งในบารมี10 ประการ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชนะหมู่เสนามาร ข้ามพ้นโอคะสงสารบรรลุพระนิพพานในที่สุด แต่เป็นเครื่องตัดสินชี้นำพาชีวิตให้ข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคที่สำคัญอย่างยิ่ง เช่น คราหนึ่งที่ได้เสวยพระชาติเป็นมโหสถ ซึ่งมีในอันที่จะได้พรรณนาไว้โดยสังเขปดังต่อไปนี้ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชื่อปรากฏว่าปาจีนยวมัชคาม ครั้งนั้น มีสตรีเพิ่งจะคลอดบุตรคนแรกได้เพียงไม่กี่เดือน แล้วอุ้มลูกน้อยไปเที่ยวในป่าเป็นที่รมณียสถานสำราญใจ เห็นต้นไม้ที่รื่นรมต้นหนึ่งจึงพับผ้า ทำเป็นเบาะปูให้ลูกได้นั่งใต้ร่มไม้ ส่วนตนก็ผละไปล้างหน้าด้วยความสบายอกสบายใจ ทันใดนั่นเอง ยักษินีตนหนึ่งซึ่งสิงสถิตอยู่ในราวป่า ถูกความหิวบีบคั้นมานาน เฝ้ารอคอยโอกาสที่จะจับมนุษย์ผู้อ่อนแอกินเป็นอาหาร ครั้นเห็นหญิงนั้นอุ้มลูกน้อยผ่านมา จึงแปลงกลายเป็นหญิงชาวบ้าน ทำทีเดินผ่านเข้ามาใกล้ แล้วทักทายขึ้นว่าโอ้ลูกน้อยนี่ช่างน่ารักเสียจริงๆนี้เป็นลูกเธอหรือจ๊ะ หญิงนั้นก็ตอบว่าลูกของฉันเองจ้า ช่างเป็นบุญของเธอนะที่มีบุตรน่ารักอย่างนี้ นางยักษินี ยกย่องแล้วก็สาธยายความว่า ฉันเองก็เคยมีกับเขาเหมือนกันนั่นแหละ แต่คงจะไร้วาสนา เพราะไม่ทันไรก็จำพลัดพรากจากกัน ทั้งที่ลูกน้อยกำลังน่ารักน่าชมทีเดียว ทุกวันนี้ฉันจึงจำต้องอยู่อย่างว้าเหวใจ นางยักษินีแซงตีหน้าเศร้า คล้ายกับเก็บความทุกข์ไว้ในใจ นิ่งเงียบครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะกล่าวต่อไปว่าแม้หนูน้อยนี่ช่างน่ารักเหลือเกินผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใย เนื้อตัวก็อวบอูมแน่นน่าจับน่าอุ้มเสียจริง ขอฉันอุ้มหน่อยเถิด ฉันจะให้แกดื่มนมถ้าจะหิวแล้ว เชิญเถิดจ้ามารดาเด็กกล่าวอนุญาตด้วยความซื่อ หารู้ไหมว่าหญิงที่นางกำลังสนทนาอยู่ด้วยมิใช่หญิงธรรมดา แต่แท้ที่จริงเป็นหญิงยักษินีจำแลงมา พอมารดาเด็กออกปากอนุญาตเท่านั้น นางยักษินีก็รีบคว้าทารกด้วยมือทั้งสอง ชูทารกขึ้นจนสุดแขน เด็กน้อยเมื่อถูกยักษินีอุ้มก็ร้องไห้งอแง เพราะร่างน้อยบอบบางเกินกว่าที่จะทานทนต่อพละกำลังของนางยักษินีได้ หญิงผู้เป็นมารดายังไม่ทันเอะใจ เพราะคิดว่าเป็นธรรมดาของลูกที่ไม่คุ้นกับมือของหญิงอื่น นางจึงแค่หันมามองดูหน่อยหนึ่งแล้วก็ลงไปในสระน้ำล้างหน้าล้างตาต่อไป ยักษินีหยอกเย้าทารกเล่นอยู่ครู่หนึ่ง เห็นมารดาเด็กยังก้มหน้าก้มตาล้างหน้าอยู่ก็รีบฉวยทารกนั้นวิ่งหนีไปโดยเร็ว มารดาเด็กเห็นลูกน้อยถูกชิงไปต่อหน้าต่อตา ก็ตกใจสุดขีด ไม่รอช้ารีบขึ้นจากสระแล้วก็วิ่งตามไปอย่างไม่คิดชีวิต ในที่สุดก็คว้าผ้านุ่งของนางยักษินีไว้ได้ พลางตวาดถามอย่างไม่เกรงใจว่า <coughs> เองจะพาลูกข้าไปไหน ขอข้าอุ้มข้าก็ให้อุ้มเพราะเห็นใจ แล้วนี่ยังมาชิงลูกข้าไปอีก นางยักษินีตอบสวนทันควันว่าแน่หญิงถอย ดูสิหน้าไม่อาย อยู่ๆก็มาตู่เอาลูกเขาเสียอย่างนั้น ลูกของเองที่ไหนกันลูกของข้าต่างหาก มารดาเด็กเถียงไม่ลดละอีก น้อยแน่ช่างขี้ตู่จู่ๆก็มาว่าเป็นลูกของตัวเอง แล้วยังมีหน้ามาว่าเจ้าของเขาอีก เอาลูกของข้ามานะ ข้าไม่ให้ ลูกของข้าต่างหากลูกของแกเสียเมื่อไรนางยักษินีจำแรงยืนกราน ทั้งสองนางต่างทะเลาะโต้เถียงกัน ตะโกนด่าทอกันจนสุดเสียงตามประสาหญิง เดินติดตามยื้อแย่งกันไปจนถึงประตูศาลา มโหสถบัณฑิตได้ยินเสียงหญิงทั้งสองทะเลาะกันมาแต่ไกล ก็ออกมาที่หน้าศาลาให้คนเรียกเข้ามาแล้วถามว่า เธอทั้งสองทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร ทั้งสองจึงตอบว่า พวกเราแย่งลูกกัน และต่างคนก็ต่างตู่ว่าเป็นลูกของตัวเอง แล้วมโหสถจึงได้ออกอุบายว่า ขอเธอทั้งสองจงจับแขนของเด็กคนละข้างเถิด แล้วชิงเอาด้วยกำลัง เมื่อสุดมือเสียแล้วเด็กน้อยอยู่ในมือของผู้ใด จงเป็นกรรมสิทธิ์แก่ผู้นั้นเถิด นางยักษินีและหญิงสาวนั้น แย่งชิงกันแต่เมื่อแย่งชิงอยู่นั่นนั่นเอง ฝ่ายหญิงสาวซึ่งเป็นมารดาที่แท้จริง ก็เป็นฝ่ายปล่อยมือไปเสียเด็กน้อยนั้นก็ตกไปแก่นางยักษินี นางก็สมนัตยินดีว่าเด็กน้อยเป็นกรรมสิทธิ์แก่เราเสียแล้ว ทันใดนั้น มโหสถบัณฑิตจึงได้ตัดสินว่า กรรมสิทธิ์ในเด็กนี้ย่อมมีแก่สตรีที่ปล่อยก่อนเพราะไฉนเลย คนเป็นแม่จะมีน้ำใจฉุดคร่าลูกน้อยผู้บอบบางให้เจ็บช้ำผู้กระทำแย่งชิงไปไม่คำนึงถึงความสวัสดีในเด็ก หาใช่มารดาที่แท้จริงไม่ดังนี้ นี้เป็นอุทาหรณ์แห่งปัญญาบารมีของมโหสถบัณฑิต ที่ได้คิดแก้ปัญหาและนำความสวัสดีมาสู่ชีวิตตนและคนอื่นได้ด้วยปัญญา ในเรื่องที่ได้พรรณนามานี้ ไม่ได้แสดงไว้แต่โดยปัญญาคติอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีคติแห่งความรักและความเมตตาในมารดาที่มีแก่บุตรด้วย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย คำว่าพรหม บุรพาจารย์บุรพเทพ อาหุไนยบุคคล นี้เป็นชื่อของมารดาและบิดาข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาและบิดาเป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นผู้ประคับเป็นผู้ประคบประหงมเลี้ยงดูบุตร เป็นผู้แสดงโลกนี้แก่บุตร บรรดานักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายก็กล่าวไว้ว่า แม่เป็นครูผู้สอนในตอนต้น แม่ทุกคนอุดมพรหมวิหาร แม่มีเมตตากรุณามุทิตาการ แม่มีญาณอุเบกขาเป็นอารมณ์ แม่เหมือนพระอรหันต์อันสูงสุด แม่หวังบุตรธิดาอยู่สุขสม แม่กับลูกผูกมิตรจิตชื่นชม แม่จึงสมภาษิตมิตรในเรือน มีเพื่อนอื่นหมื่นแสนไม่เหมือนแม่ เป็นเพื่อนแท้แม้กล้าวเฝ้าอุปถัมภ์ เป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครูอยู่ประจำ ทุกเช้าค่ำรักหวงดังดวงใจ ให้กำเนิดเกิดกายสายโลหิต แม่ไม่คิดนายรักพลิกผักใส เป็นแม่พระแม่เรือนแม่เพื่อนใจ แม่เหมือนนายธรรมสุคตสุดบูชา หากใช้ปัญญาบารมีไตร่ตรองตามอนุสารแห่งธรรมเทศนานี้ นักปราชญ์ทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบรมครูของทวยเทพทั้งหลายเป็นต้น ล้วนสรรเสริญพระคุณของมารดานี้ว่า หาประมาณมิได้ ไม่ใช่วิสัยที่จะกระทำตอบแทนคุณให้สิ้นสุด มีแต่เพียงการทำตนให้มีคุณค่าเท่านั้น ที่จะเป็นการบูชาคุณให้คู่ควร แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงฝึกฝนให้พระองค์ให้เป็นผู้เลิศคุณ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว มีพระองค์เป็นที่สถิตแห่งธรรมแล้ว ก็ได้ไปแสดงพระอภิธรรมอันนับเป็นยอดธรรมะโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถึง3 เดือน และใช้พระพุทธวรกายของพระองค์ ประกาศพระสัทธรรมคำสอนกระทำพุทธกิจเป็นหิตานุหิตประโยชน์อเนกประการ ประหนึ่งกระทำธรรมสการะให้เป็นเครื่องบูชาคุณ วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนั้น ประชาชนคนไทยหมายรู้กันว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ตรงกับวันธรรมสวนะ วันพระเพ็ญวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 9 พระจันทร์ก็เต็มดวง เดือนก็นับเป็นเดือนที่ 9 ซึ่งถือว่าเป็นมงคลการ พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาทั้งปวงก็จะกระทำสังฆกรรมลงพระอุโบสถทั่วเขตแคว้นวิสุงคามสีมา ประชาชนส่วนใหญ่ก็มีมโนมัยน้อมไปในทางที่จะละเว้นทุจริตสมาทานสุจริต จึงนับว่าเป็นวันมหามงคลอย่างยิ่ง ที่มีในสมควรครบถ้วน จึงขอให้ท่านทั้งหลายรักษากายวาจาใจ น้อมระลึกถึงอัตภาพและชีวิตที่สัมประสิทธิ์มาแต่มารดาผู้ให้กำเนิดนี้ ตั้งใจจะให้เป็นภาชนะรองรับสาระธรรมสมบัติ ฝึกหัดพัฒนาตนให้เป็นผู้ประเสริฐ เพื่อเป็นการบูชามาตุคุณโดยสมควรแก่คุณ อันเป็นแก่นสารที่จะทำให้มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐอย่างแท้จริงด้วยปัญญาบารมี โดยบำเพ็ญให้เป็นตามลำดับลำดับแล้วก็ส่งผลให้เกิดความเจริญงอกงาม ในธรรมไปโดยลำดับลำดับ ดังได้วิสัชนามาโดยสังเขปด้วยข้อจำกัดแห่งเวลาในบัดนี้ สมดังพุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า ทันโตเศโธมนุษเสสุ บรรดาหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุด เทศนาวสาเน ในอวสานแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมสวนะ และในอภิรกิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ที่ได้ทรงเจริญพระชนพรรษามาโดยสวัสดีนับถึงบัดนี้ บรรลุได้90พรรษา ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีพระพุทธมงคลชินศรีวชิรมุนี เป็นพุทธานุสติปฏิมาประธานในพระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร และพระราชกุศลธรรมจริยา โปรดอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐให้ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จเป็นกำลังพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและทรงเป็นมิ่งขวัญของอาณาประชาชนให้ร่มเย็น นิรทุกข์ประสบสุขเกษมสารตราบกาลนาน ขอผลที่กล่าวนี้จงเป็นผลสำฤทธิ์ทุกประการ ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมสมัยได้เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวริวหาปุรามปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีค่ะ